ก้าวต่อเรือดำน้ำ หลังการแก้ปัญหาเครื่องยนต์ดีเซลขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ก่อนอื่น ผมขอทบทวนที่มาของปัญหาและการแก้ปัญหาดังนี้ครับ เริ่มต้นที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้กองทัพเรือจัดหาเรือดำน้ำเมื่อ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และต่อมากองทัพเรือได้ลงนามข้อตกลงในลักษณะรัฐบาลต่อรัฐบาลกับฝ่ายจีน เมื่อ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อสร้างเรือดำน้ำแบบ เอส ยี่สิบหก ที จำนวนหนึ่งลำครับ กำหนดส่งมอบภายในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันการสร้างเรือเสร็จแล้วกว่าร้อยละหกสิบสี่ โดยชำระเงินตามงวดงานไปแล้วกว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท แต่ก็ต้องหยุดชะงักด้วยปัญหาการจัดหาเครื่องยนต์ดีเซลขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า อย่างที่เคยทราบกันทางสื่อต่างๆครับ ต้นเหตุของปัญหาที่แท้จริงก็คือ หลังจากที่ทางฝ่ายไทยลงนามข้อตกลงประมาณเกือบ สาม ปี ทางสหภาพยุโรปได้ประกาศการปรับปรุงนโยบายการกีดกันทางการค้า หรือที่เรียกว่า Embargo Policy มีผลต่อการไม่จำหน่ายเครื่องยนต์ดีเซลขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งผลิตภายใต้ลิขสิทธิ์ของบริษัท เอ็ม ที ยู ของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ต่อทางจีนจึงส่งผลต่อการติดตั้งในเรือดำน้ำของไทยครับ ทางฝ่ายจีนได้มีหนังสือแจ้งกองทัพเรือว่า ไม่สามารถจัดหาเครื่องยนต์ดีเซลขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ตามที่ระบุไว้ในข้อตกลง เนื่องจากสาเหตุดังกล่าว และได้เสนอขอเปลี่ยนเครื่องยนต์ดีเซลขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เป็นรุ่น ซี เอช ดี หกสองศูนย์ ซึ่งพัฒนาและผลิตโดยจีนเอง ทางจีนได้มีการทดสอบเครื่องยนต์ดังกล่าว ตามมาตรฐานเกณฑ์การทดสอบ เป็นระยะเวลามากกว่า หกพัน ชั่วโมงครับ และยังได้รับการรับรองจากสถาบันจัดชั้นเรือลอย รีจิสเตอร์ และผ่านมาตรฐานทางทหารของกระทรวงกลาโหมจีนอีกด้วยครับ ในการนี้กองทัพเรือของไทยเราได้ส่งวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับใช้งานในเรือ เข้าร่วมทดสอบและตรวจสอบข้อมูลทางเทคนิคของเครื่องยนต์ขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้านี้อีกด้วย โดยกองทัพเรือได้กำหนดเกณฑ์สำคัญสี่ด้าน ในการพิจารณาเครื่องยนต์ขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า คือต้องมีสมรรถนะเทียบเท่าหรือดีกว่า มีความปลอดภัย มีการรับประกันและบริการหลังการขาย และต้องตอบสนองการใช้งานทางยุทธการ จากการดำเนินการตรวจสอบทดสอบเครื่องยนต์นี้ มีผลผ่านเกณฑ์ทุกประการอย่างครบถ้วนครับ อย่างไรก็ตามครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทางกระทรวงกลาโหม ได้แต่งตั้งคณะกรรมการศึกษาภายใต้กรอบสี่มิติ ผลการศึกษามีความเห็นว่า การเดินหน้าโครงการเป็นทางเลือกที่เหมาะสม และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศ และในช่วงเวลาที่ผ่านมา กองทัพเรือปากีสถาน สั่งจีนต่อเรือดำน้ำแบบเดียวกับกองทัพเรือไทย เป็นจำนวนถึง แปด ลำ โดยใช้เครื่องยนต์ขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า รุ่น ซี เอช ดี หกสองศูนย์ เครื่องเดียวกันที่ผลิตขึ้นนี้ รวม ยี่สิบสี่ เครื่อง โดยยังได้ทดสอบเพิ่มจากปกติอีกเป็นเวลา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง เทียบเท่าระยะเวลาการใช้งานจริงในทะเลถึง ห้า ปี ได้ผลการทดสอบว่ามีคุณภาพและสมรรถนะเทียบเท่าตามที่กำหนดไว้ในข้อตกลงครับ ซึ่งในปัจจุบันได้ผ่านการติดตั้งและใช้งานบนเรือดำน้ำกองทัพเรือปากีสถานแล้วจำนวน สาม ลำ ทั้งนี้ ฝ่ายไทยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและกองทัพเรือได้มีหนังสือถึงกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีและปากีสถานเพื่อขอข้อมูลประกอบการพิจารณาความเหมาะสมของเครื่องยนต์ขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแต่ทางเยอรมนียังคงปฏิเสธการจำหน่ายในขณะที่ปากีสถานยืนยันว่าเครื่องยนต์ขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ได้รับการติดตั้งจากจีนซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับของไทยนี้มีคุณภาพและสมรรถนะเทียบเท่าตามที่กำหนดไว้ในข้อตกลงมีความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล ในระหว่างการดำเนินการด้านต่างๆนี้ทางฝ่ายจีนได้เสนอความช่วยเหลือเพิ่มเติมในกรอบวงเงินรวมประมาณกว่า แปดร้อย ล้านบาทดังนี้ครับ หนึ่ง ขยายระยะเวลารับประกันเครื่องอะไหล่และการสนับสนุนด้านเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงจาก สอง ปีเป็น แปด ปีพร้อมจัดการฝึกอบรมด้านการซ่อมบำรุงรวมมูลค่าประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านบาท สอง มอบยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมที่กองทัพเรือต้องจัดหาในอนาคตคิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทและ สาม สนับสนุนเครื่องฝึกจำลองการควบคุมเรือดำน้ำพร้อมยุทโธปกรณ์อื่นๆจากกระทรวงกลาโหมจีนมูลค่ารวมประมาณ หกร้อย ล้านบาท ข้อเสนอสนับสนุนเพิ่มเติมนี้จะเสริมสร้างความพร้อมของเรือดำน้ำส่งผลโดยตรงต่อการดำรงขีดสมรรถนะเรือดำน้ำและการพัฒนาขีดความสามารถกำลังพลรองรับการปฏิบัติการในระยะยาวได้เป็นอย่างดีครับ สรุปได้ว่าการดำเนินโครงการจัดหาเรือดำน้ำโดยการแก้ไขข้อตกลงนี้เป็นไปตามความจำเป็นและอยู่ในขอบเขตของวัตถุประสงค์เดิมไม่มีผลกระทบต่อความต้องการทางยุทธการและไม่ทำให้รัฐเสียประโยชน์ทุกขั้นตอนดำเนินตามข้อตกลงในลักษณะรัฐต่อรัฐกฎหมายและระเบียบที่กำหนดพร้อมผ่านการตรวจสอบทางเทคนิคอย่างรอบคอบครับผ่านกระบวนการสอบถามประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการ เจ็ด หน่วยงานเพื่อประกอบการเสนอเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นไปตามที่พระราชกฤษฎีกากำหนดเพื่อให้โครงการสำเร็จลุล่วงนำเรือดำน้ำเข้าประจำการสร้างความมั่นคงทางทะเลที่เข้มแข็งสนับสนุนการปกป้องอธิปไตย และส่งเสริมความปลอดภัยทางทะเลให้กับทุกภาคส่วนของประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปครับ